สวัสดีครับวันนี้เราพูดถึงการลง snare ดีกว่า ลง snare ยังไง ให้ได้เนื้อเยอะๆสำเนียงการลง snare เนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับการที่จะลงให้ มันได้น้ำหนัก snare ที่ดี หรือที่เค้น sound เต็มประสิทธิภาพนะครับเช็คปัจจัยย่อยๆไปก่อนไม้นะครับ ไม้ต้องดีก่อนนะครับก็คือดีหมายถึงว่าน้ำหนักดีนะครับ น้ำหนักดีไม่เบาแล้วก็ ไม่หัก นะครับองศาการตั้ง snare นะครับสูงต่ำ พอดีไหมเอียง การเอียงของ snare เอียงลบเข้ามาหรือเอียงไปข้างหน้าหรือ แล้วแต่คนถนัดบอกว่าแต่ก่อนนะครับผมเป็นคนที่ตั้ง snare สูงซึ่ง snare สูงก็คือแต่ผมตั้งให้ดูนะครับ สูงแล้วเนี่ย ก็ตีนะครับแต่ก่อนตีอย่างนี้ จะบอกว่าการตั้ง snare สูงนี่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่า ตั้งสูงแล้ว ต้องวางมือให้ถูกนะครับผมแต่ก่อนตั้งสูงเท่านี้แล้วเวลาลงไม้ผมเนี่ย มันจะเขาเรียกว่าช็อตกับขอบ snare เยอะครับตรงนี้ ซึ่งน้ำหนัก ที่หัวลงไปส่วนใหญ่ จะมาหนักที่ โดนฮุบ ถ้าใครถนัดตั้งสูงนะ ปกติก็ตีอย่างนี้ไหม ทีนี้ลองยก องศามือแล้วกันองศามือประมาณให้ไม้มันลงตรงเนี้ย ลงหนังให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้ลง ตรงกลางๆไม้ให้ลงขอบให้น้อยลง แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้โดนเลยนะครับถ้าไม่ให้โดนเลยก็ตีหนัง ให้ลงแต่ว่าไม่ให้ลง เยอะเหมือนก่อนเราไปเน้น สันคอตรงเนี้ย ให้ลง โดยการยกองศา ปกติเราตีนี้ ใช่ไหมครับมันจะโดนขอบซะเยอะ ลองตีแบบเดิมนะฮะ บางใช่ไหมฮะบางแล้วก็ overtone เยอะด้วย ทีนี้ลองยก องศาไม้ให้ลง ผมไม่รู้ว่าฟังในกล้องเสียงมันเป็นไงครับแต่ว่าฟังหูเปล่าๆจากคนตีเนี่ยชัดเจนครับว่าเนื้อมันเยอะขึ้น หลังๆผมเริ่มลดขา snare ลงเพื่อไม่ให้เมื่อยนะครับ แต่ง่ายขึ้นไปอีกเราก็ลงปกติของเราแต่ พยายามคุมไม้ให้มันลงหนังมากกว่าขอบ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ คุณจะตั้งสูงตั้งต่ำก็ได้แต่ว่าพยายามให้คุมไม้มันลงหนังมากกว่าขอบ นี่ trick อีกอย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่ง หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า ต้องตีกลางใบนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนที่ตีแม่นจริงๆนะครับ จะเป็นแค่กระจุกนิดเดียวเองนะครับ ถ้าไม่กลางใบจะเป็นยังไงเนี่ย อย่างนี้ อันนี้จะ ติด เฉียงขวานิดๆนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในเป้ากลมก็เราฝึกให้ดีกว่านี้ได้นะครับ เราดูยังไงว่า จะตีให้ตรงกลางใบเวลาเราหวดจริงเราไม่แบบนั่ง กะว่าเอ้ยกลางยังวะ ทริคอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาก็คือการหาแล็กซีน แล้วก็ฉีกเล็กๆเท่านี้นะครับ ติดตรงกลางเป้าเลย นี่ แล้วเราก็ตี ให้ตรงแล็กซีนนะครับไป ถ้าเราตีตรงแล็กซีนเป๊ะๆเนี่ยโค้ดขาวจะไม่ลอกเลยนะครับ เพราะว่าเราโดนแล็กซีน ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นแล็กซีนก็ได้นะครับ หรือท่านจะหาอะไรมาขีดหรือ อะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ให้มีผลต่อเสียง snare นะครับผมติดแล็กซีนแบบนี้ ถามว่ามีผลต่อ overtone ไหม แทบจะฟังไม่ออกนะครับ พอเราตี เริ่มโฟกัสดีแล้วก็แกะออก นะครับ แค่นั้นนะครับ ถ้าเราเริ่มโฟกัส ไม้ดี เวลา ตีกับหนังขาวสากก็จะมีแค่นี้ เนี่ยครับ อันนี้ถือว่าโฟกัสไม้ดีนะครับ แต่ก็ จะเฉียงจะขึ้นบนหน่อยนะจะต้องลงมาอีกนิดนึงตรงกลาง แต่ว่า มัน โค้ดมันไม่โค้ดลอกมันไม่กระจายเหมือนใบอื่นนะครับ ซึ่ง การตีไม่ได้ตรงกลางเป้าเนี่ยมันไม่ใช่จะบอกว่าเป็นวิธีที่ผิดหรือถูกเสมอไปนะครับ แต่ว่า กำลังจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ sound ที่โฟกัสแล้วก็ได้เนื้อ อย่างที่หัวข้อวันนี้นะครับ เคล็ดลับอย่างนี้ก็คือตีตรงกลางใบแล้วก็โฟกัสที่ดี แล้วก็